ร้านชิวเอทร้านชิวเอทบาร์แอนด์เรสเตอรองอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ วันที่ 16 เมษายน 2565 พบกับคอนเสิร์ตอีลาเบล เบลนิภาดา
สิตื่นสินอนสินั่งสิลุกก็คิด ส่องไลน์ส่องเฟซไอจีทวิตก็คิด กินข้าวเบิ่งหนังฟังเพลงเล่นเกมก็คิด เกิดมาเป็นมือก็มีแต่คิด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 ฮอดอาย
ฟังเพลงฮอตฮิตเพลง cover โดนใจกับอีลาเบล เบลนิภาดา
นี่มันห้องแชทหรือว่าอยู่ป่าช้าเงียบจนกลัวผีมาถึงขั้นว่ามิดซีลี
เบลนิภาดา มาพร้อมกับแม็กวัชรพล แม็กวัชรพล
มาเบิ่งดวงจันทร์ทะลุหลังคาส่องแสงลงมาอยู่หมองนอนของอายปรากฏการณ์ทั้งธรรมชาติที่หาเบิ่งบ่ได้ง่ายๆ
คอนเสิร์ตเบลนิภาดา และแม็กวัชรพล เต็มวง เต็มโชว์ จองโต๊ะโทร 085-791-5548 หรือสำรองจองโต๊ะได้ที่เพจชิวเอ็ดบาร์แอนด์เรสเตอรองหนองบัวแดง อย่าลืมอย่าพลาด วันที่ 16 เมษายนนี้ พบกับคอนเสิร์ตอีลาเบล เบลนิภาดา และแม็กวัชรพล เต็มวงเต็มโชว์ ที่ร้านชิวเอ็ดอำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ
เป็นตาฮักปานนี่ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ตั้งซื้อใส่นอ ยี่ห้ออีหยัง เป็นตาตั้งเอาหายผู้สาวหลายหนูกับบ่วันมาแลกเฟซไลน์กัน สิเฝ้าทำคะแนน